เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกนะก็วันนี้ผมนะผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูในเกม Free Fire ของเราก็คือวินาทีขึ้นแต้ม ห้าพัน ของต้นกล้าผมเราเล่นเกมยังไงผม step นี้ผมบอกเลยว่าน้องๆสามารถเอาไปเล่นดูโอกับเพื่อนได้นะผมเพราะว่าผมเล่นกันมานะเก็บแต้มมาจนตอนนี้เนี่ยผมขึ้นมาอยู่ rank Grand แล้วนะครับผมคลิปวินาทีขึ้น Grand เดี๋ยวมาแน่นอนนะผมน้องๆรอติดตามได้เลยตอนนี้พี่ก้าอยู่ rank Grand สามดาวแล้วนะครับผมใช้ step นี้แหละทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นกันได้วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูวินาทีขึ้นแต้ม ห้าพัน นะครับผมมากับน้องนิน็อตนั่นเองนะครับผมหรือว่าเรียกว่าจีน็อตนั่นเองนะครับผม skill ตัวละครที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนเอาไปใช้ตามได้นะคือผมจะเล่นสองแบบคนหนึงเป็น Attacker Attacker จะใช้ปืนปกตินะครับผมก็คือปืนลูกซองปืน เอ อาร์ นะครับผมแล้วก็ผสมกับโคโน่เวลาเขาวิ่งชาร์จอะไรอย่างนี้ส่วนเราเนี่ยจะเป็นตำแหน่ง cover นะครับผมก็คือตำแหน่ง support อยู่ด้านหลังผมก็จะใช้ตัวละคร K นะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฮยาโตะนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอาโมโคแล้วก็ในส่วนของชิโร่นั่นเองนะครับผมชิโร่คือมันจะเจาะเกราะนั่นเองนะผมนะเมื่อเวลาแบบโดนศัตรูโจมตีมาหาเราอะไรอย่างนี้เราจะเล่นเป็นพวกปืน snipe ซะมากกว่าเป็นปืนที่ทำ damage แบบ เอช เค เอส หรือว่าเป็นปืนในอะไรก็ได้ผม วี เอส อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกปืนอย่างเงี้ยมันจะเป็นปืน support ได้ดีนะครับคนที่ชาร์จด้านหน้าเขาจะได้เปรียบอ่าแล้วก็เปิดโคโน่ให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับผมทุกคนเฮ้ยไม่เปิดโคโน่เปิดโมโคให้เพื่อนเห็นนะครับผมอ่ะพี่ก้าก็ใช้ประมาณนี้นะครับผมและที่สำคัญคู่หูนะครับผมเมื่อเพื่อนเอานกมาหนึ่งคนเราอีกคนนึงอ่ะเป็น support เนี่ยควรจะเอาระเบิดไกลมานะครับผมเพื่อปาระเบิด support ให้เพื่อนได้ในระยะไกลนั่นเองนะครับผมซึ่งระเบิดไกลผมเลยว่าโคตรได้เปรียบนะครับผมเพื่อนน็อกวาง ice wall ได้ไกลเพื่อเพื่อนบวกด้านหน้าปาแฟดปาระเบิดได้ไกลนะครับผมได้เปรียบหมดเลยอ่ะงั้นทุกคนไปดูเกมนี้เลยดีกว่านะครับผมตัดมาจากใน stream นะครับผมนะเป็นการเล่นปืน snipe บอกไว้ก่อนหลายๆคนไม่ชอบคลิปเล่น snipe ของต้นกล้าขออภัยจริงๆนะครับผมเราต้องเป็น support ที่ดีนะครับผมนะไปดูคลิปกันครับตอนนี้แต้มเรา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขาดแค่สามแต้มเราขึ้นแต้ม ห้าพัน วินาทีขึ้นแต้ม ห้าพัน ต้องมาแล้วจริงๆอยากจะเอาคลิปเมื่อกี้เหลือเกินไอ้วินาทีที่ขึ้นแต้มเกือบถึง ห้าพัน เนี่ยว่ามันลุ้นขนาดไหนเนี่ยนับถือการเดินดันเก็บต้องขอบคุณยากล่องนั้นครับผมยาทุกๆกล่องดีกว่าขอบคุณดาว สองพันห้าร้อย ดวงจากน้องก้าวขอบคุณครับหยิบขวาเปิดก็ได้นะเออก็ให้ฝากกดไลค์น้องก้าวหน่อยบุญนะทำไมคนชื่อก้าวมันรวยจังวะ
เออทำไมคนชื่อก้าวตัว
เออเมื่อกี้ก็น้องก้าวนี่ก็น้องก้าวอีกแล้วพี่ว่ามันมีคนนะจีเนาะแต่มันเหมือนยังไม่ออกอ่ะปกติพี่เราดักเนี่ยมันจะออกด้านหลังอ่ะเราสับสไนได้หนึ่งตัวเนี่ยแต่เมื่อกี้ลงสีเอ็นมิตี้ขึ้นมานะปกติเนี่ยมีอัพกรอบผมนะแล้วเราจะดักยิงตรงเนี้ยฟรีอันนึงครับผมตัวนึงอยู่แล้วส่วนมากเขาจะมานั่งอัพปุ๊บเสร็จเราถ้าเราเป็น snipe นะหรือเป็น เอ็ม สองสี่เก้า มันจะซัด damage ได้แบบค่อนข้างเร็วและแรงอ่ะสวัสดีคนนะผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะครับผมทุกคนนะแป๊บนึงนะกับนครไหนยังไม่แน่ใจเลยครับผมอันนี้ผมถ่ายคลิปไปด้วยนะวินาทีขึ้นแต้ม ห้าพัน ของผมนะครับต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้ต้องขึ้นแล้วยังไงเกมนี้ผมว่าเริ่มเริ่มมั่นใจขึ้นอีกนิดนึงมันดูแล้วมันมียาสักสองกล่องนะเกมที่แล้วไม่มียาสักกล่องไม่ไปฟาร์มอื่นเลยฮะผมจะรอทุบที่โรงสีอย่างเดียวละ
ให้ผมรอดซูนะ
เอ้ยอย่าเลยกูกลัวตัวล่อตายดิประเด็นเฮ้ยเจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นเห็นแล้วแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วสองตัวสองตัวมา standby ก้อนหินพี่เลยเชี่ยนั่นไงเนื้อเห็นปะ
เห็นแล้ว นี่กระโดดน้องแนง
ยังยังยังโหเมื่อกี้พี่กำลังดูมันจะไปทางไหนเว้ยเดี๋ยวมันต้องออกมาอีกแหละ โอ้เมื่อกี้น่าจะซัดเลยว่ะ เจอแล้ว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  ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาตัวนึงไอตัวหลังต้องออกเสื้อส้มเนี่ย มันขึ้นเขาแล้วตัวนึง เฮ้ยตกใจหมดโธ่ มึงจะนั่งมามึงอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่งเมื่อกี้โผล่ไอ้ควายนั่งย่องมาโผล่หน้าตรงนี้โผล่เข้ามาทางซ้ายจอด้วย เชี่ยกูก็เสื้อส้มมาโผล่จะเอ๋กู ยิ่งหลอนๆอยู่
มันต้องเป็นคนยังไงอะถ้ามันมาโผล่แล้วมันวิ่งยิงที่ต้นกล้า
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มึงก็เหมือนกันเป็นคนยังไงวะเอ้ยขวาขวาจีน็อตยิงฟรี น็อกแล้วหนึ่งเรียบร้อยโดนปิดงานหนึ่ง เรียบร้อยโดนปิดงานหนึ่งอีกตัวอยู่หลังเสาไฟ
อีกตัวกำลังมาพี่ ที่เดิม มันระดับ
ฮ่าฮ่าแต่แล้ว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 บอกแล้ว อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งไอ้น้อง ใจจะวายแทนเออมาโผล่โห แม่งโผล่แค่หน้าใส่หน้ากากซะด้วยประเด็นใครเห็นก็ต้องตกใจเลยวะ บอกแล้วไลฟ์คนอื่นเขาฟาร์มของมาให้แล้วทำไมคนมันมันไม่หนีวะ
ใช่ เพื่อน เพื่อนตายแล้วแต่ก็อยากอยากช่วยเพื่อนนะ
โอ้หนีเถอะลูกเอ้ยถ้าเจออย่างนี้ทีหลังอ่ะลูก
เอาพี่กล้าไม่เอาเก็บเสียงเหรอ
พี่สองอันแล้วเนี่ย
โอเค เอา
อยากเป็นใหญ่ใจจะวายเอ้ยไม่ใช่สิใจต้องนิ่งแม่ใจจะวายเล่นไม่ได้มุกเนี้ย สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากเป็นใหญ่
ข่าวโบ๊ะเลย
ต้องวาย
เพิ่งมาใหม่พี่ก้าชื่ออะไรผมชื่อต้นกล้านะครับผมสวัสดีคนที่เพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับผมนะครับอันนี้เราถ่ายคลิปวิธีขึ้นแต้ม ห้าพัน อยู่นะครับขออภัยทุกคนด้วยถ้าไม่ค่อยได้ตอบแชทนะครับผมอาจจะพูดเยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวในคลิปไม่มีอะไรตัด เฮ้ยตอนนี้เราก็เคลียร์ลงสีเสร็จแล้วผมเอ้ยกินน็อตวิ่งต่อทางเขื่อนเลยเราตัดเขื่อนแล้วไปขึ้นโกดังปั๊บตรงนี้เลยแล้วก็ซัดต่อแล้วก็เป็นแชมป์จบแค่เนี้ยฮู้ easy แต่ตอนนี้ระเบิดเราน้อยอะผมผมต้องการระเบิดอีกอะ
ตู้ม
อะอะอะไรตูม
ระเบิด
โอ้ยเนาะ เฮ้ยหน้ากากแก๊สกับนี่อยู่ครับผมทุกคนครับเอาไปแลกได้อยู่ฮะ แลกระเบิดได้ประมาณแปดลูกตอนนี้ครับมีที่อ่านวงจีน็อตพี่อ่านแป๊บนึง การอ่านวงถามว่าดีไหมก็ดีครับ อุ้ย ได้อยู่นะไปเล่นเขาข้างหน้าได้ได้ได้อยู่นะ โอ้โหโทเค็นหกอันเดี๋ยวพี่ต้องไปแลกโทเค็นทางด้านบ้านฟาร์มด้านขวามาก่อนเฮ้ยคุณเหลือสิบสี่คนเองอ่ะไม่ต้องใช้แล้วมั้งระบงระเบิดอ่ะ
ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้อง
โอ้ sniper ก็บอกเดียวไงก็แชมป์แล้วเนี่ยดูทรงเนี่ย
งัดหัวเลย
เออตรงนี้ไม่มีคนเปิดหีบเลยรถสปอร์ตมีคันนึง เอาสปอร์ตไปแลกระเบิดแป๊บ ยึดบ้านนี้ก็ได้นะจีน็อตปกติเราอะกลับมายึดบ้านนี้ปะ
กล้าโดเนทมา ใช่
เฮ้ยมีคนบนบ้านจีน็อต
เฮ้ยมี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  ไอ้บ้าเอ้ย
รายกาดโอ้ยยิงรถตู มึงยิงรถใครเมื่อกี้เนี่ย
ได้นะ อ้าวหายสอง
อย่าทะลึ่งทีหลังอ่ะ
หายสอง
อย่าทะลึ่งทีหลังอ่ะยิงรถพี่อ่ะพี่จะขึ้นแต้มห้าพันเข้าใจปะ ทะลึ่งไงผมว่าทะลึ่งครับนี่แหละจุดจบคนทะลึ่งครับผม
ว้าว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 
กดรัวๆเฮ้ยโฟจะโฟจะโอ้โห
โอ้โหอะไรพี่กา
ไม่มีอะไร
เอ้า
ไม่มีอะไรเลย
เพื่อ
ว้าวไอวอลสิบสองลูกระเบิดยี่สิบสองอ่ะศพข้างล่างอ่ะ บึ๊บ ฟูแล้ว
ไอวอล ผมก็รวยแล้วอะตอนเนี้ย
ไป
แต่ รีบออกก่อน เลโซนมันจะครับ
ไม่ต้องห่วงเลสโซนมันแค่ฉากประกอบเกมไหมน้อง
อย่าเลยพี่ก้าคำนี้ผมได้ยินบ่อยแล้ว
จัดไป ยึดข้างบนก่อนได้นะ โอเคผมนะเรามายึดเนินบนนี้ก่อนครับเดี๋ยวเตรียมรถไว้ลงบ้านฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงมาตียึดบ้านต่อเอาไว้ยึดตีวงอะไรเงี้ย
ไม่ต้องห่วงคิวห่วงแต้ม
ถูก
เล่น แต่ถ้าใครห่วงคิวเมื่อไหร่นะแต้มเตรียมลบได้เลย
อืมอย่าอย่าห่วงคิวจริงผมพูดเลยอ่าถ้าเราเล่นได้อันดับดีแต่อ่าอันดับดีๆปุ๊บเนี่ยคิวมาเองใช่ผมเอออยู่ตำแหน่งดีๆอ่ะแป๊บเดียวอ่ะท้ายวงอ่ะ
เชื่อผม ไม่อยากอัพเกาะอยากอัพสถานะ
โอ้ยเป็นได้แค่เพื่อนอะดีแล้วเราอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
เฮ้ยแต่วงไม่มีคนเลย
ใช่
ที่
นู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่งอ่ะพี่
ไปดักแม่งปะไปดักแม่งปะ ของอย่างฟูขนาดนี้จะเรายืนนิ่งๆมันทำได้หรือวะ มือ sniper อันดับหนึ่งของประเทศไทยกำลังเดินหาอุ้ยอุ้ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยใช่เหรอ
อย่าทำน้องผมทีหลังอ่ะจำไว้ โอ้ยเฮ้ย
นี่ไง
อ้าวไอ้จีนอสคนละตัวกัน
ใช่นั่นน่ะ
เอ็งพลาดได้ไงจีนอส
ไม่คือผมดาวไง ตอนที่ไอ้นั่นมันเอเคยิงหัวผมอะ
นั่นแหละเอ็งไปโดนเอเคยิงหัวได้ไงวะไอ้หนุ่ม
ผมวิ่งตามพี่ก้าเลย
ฮะ
ใช่ผมวิ่งตามพี่ก้าแล้วอยู่ดีๆผมก็โดนเปิดหัวเลย
ให้ตายเถอะ
ตอนแรกผมนึกว่าแต่มันโปรด้วยซ้ำ
โอ้โห
ยิงแบบเนี้ย
แม่งน้องกูตายแล้วกูไปหน้าห้าวเลย เสียทหารกล้าไปหนึ่งราย จุก
อ้าวงงดิอ้าวงง
จุก จุก จุกอะ
งงจัดเลยอ่ะ
ดอกนี้คือจุกอะ เข้าวงไม่ได้อีกจุกก็ดีมึงอะทีเนี้ย ห้าวใครไม่ห้าวอะมาห้าวราชา sniper เขาอะ
ตุ้มอ้าว
เนี่ย เล็งหัวนะเมื่อกี้เล็งหัวนะรอดไปได้นะ นี่ได้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะมึงเตรียมตัวลาโลกได้เลยนะบอกไว้ก่อนคอมเมนต์มากต้นกล้า อ้าวงงนะ
นี่ไงสะบัดทีหัวแตก
งงนะอย่างนี้คืองงนะ นั่น
เอางง เอางง
อ้าวโง่อ้าวโง่เฮ้ยยิงได้ไงวะเฮ้ยเก่งเกิน
งง งง งงงงตาแตกเลย
ไอ้น้องพี่จะขึ้นแต้มห้าพันพี่จะขึ้นแต้มพันเองอย่ามาขัดขวางพี่ไอ้น้อง คนมันเครื่องแรง โหระเบิดเก็บมายี่สิบสองลูกไม่ได้ใช้สักลูกเลยเนี่ย
งงกันใหญ่
คมเกินใครเขาก็รู้ว่าต้นกล้าคมเกิน เหลือตัวเดียวครับ เฮ้ยเจอแล้ว โอ้เกินไปเปล่าวะก้า
นี่ โหดเกิน
ระเบิดไม่ได้ใช้เลยเก็บมาแล้วยี่สิบสอง เฮ้ยแต้มห้าพันแล้วผมทุกคนครับ ตึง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 
เต็มอ่ะ
โอ้ห้าพันแปดแล้วครับผมทุกคน ป้าปลอดเท่ นี่เก้า เก้าคิวผมได้เป็น สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เอาแล้วผมนะก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับคลิปของเราเป็นไงวินาทีขึ้นแต้ม ห้าพัน ของพี่ต้นกล้านะผมบอกเลยมันไม่ได้ยากนะถ้าเกิดเราเล่นกับทีมแล้วก็เราสามารถฟาร์มได้ตาม step ที่เราต้องการวางไว้นะครับผมนะเพราะว่าเกาะสวรรค์จะเล่นง่ายแต่ผมเนี่ยจะลบแดนชำระบาปออกนะนี่เห็นไหมแดนชำระบาปผมจะลบออกเพราะว่าแดนชำระบาปมันไม่มีของเกรียนของโกงเยอะก็เลยแบบจะไม่เล่นด่านนี้เราจะเล่นด่านนี้ตาม step เท่านั้นนะครับผมนะถ้าเกิดใครลงมาเจอต้นกล้าก็อาจจะยิงผมแล้วกันวิ่งลายเดียวกันผมนะไปเดินเป็นเพื่อนกันนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ว่าอยากดูคลิปวินาทีขึ้นแกนของเราอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราเยอะๆนะครับผมวันนี้พี่ก้าวต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ